เออพ่อ
เอามา
เออคิดถึงจังเลย ขอตังค์หน่อยค่ะ
เอาไปทำอะไร
จะไปม็อบค่ะ
200พอไหม พอนะ
ไม่ไม่
ไม่พอ
ไม่พอค่ะ
เอาเท่าไหร่
เอา2,000ค่ะ
ทำไมไปม็อบอะไรใช้ตังค์ตั้ง2,000
ไปกับเพื่อนไปหลายวัน มีทั้งไปที่นนท์ไปที่ นครสวรรค์ไป อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยาวจนถึงวัน
วันเดียวเลยเหรอ
หลายวันค่ะ ยาวจนถึงวันที่สอง
จะไปกี่คน
ไปกับเพื่อนสองคนค่ะ
เอาแล้วถ้าให้ตังค์ไป2,000พ่อก็ไม่ได้ไปม็อบกับเขาสิก็ไม่มีตังค์เหมือนกันเนี่ยเหลือแค่เนี้ย
อืม
เอาไป1,000พอ เดี๋ยวขาดค่อยโทรมาบอก
โอเคค่ะ เดี๋ยวหนู
เดี๋ยวโอนไปให้
โอเค
ไปสู้กับเผด็จการให้เต็มที่
<laughs> ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะพ่อ
โอเคไม่อยู่บ้านนะคืนนี้กลับไปเลย โอเคโชคดี
สวัสดีค่ะ
สู้ๆ อ่ะ
อ๋อ ไปแล้วนะคะพ่อล้างจานเองนะคะ
โอเค
หนูไปแล้วหนูไปแล้ว
เดี๋ยวจัดการให้ล้างจาน
โอเคค่ะ โอเคค่ะ